สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายค่ะนะ ในแฟนเพจ Facebook ของเรานะคะFacebook แฟนเพจ Kitsadagoodcar เนาะวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม Kitsadagoodcar นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคค่ะวันนี้นะ เราจะพามาดูนี่เลยค่ะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถ Chevrolet Captiva นะคะ ราคาสุดประหยัดเลยนะคะ แล้วบอกเลยนะคะ ที่สุดของสมรรถนะช่วงล่างเลยนะ อันนี้เรียกว่า
ถ้าเป็น Chevrolet Captiva ต้องขึ้นชื่อเรื่องนี้เลย
บอกเลยว่าสมรรถนะเขาดีมากๆนะ แต่จะดียังไง ใครที่เข้ามาในไลฟ์สดนี้แล้วนะคะ อย่าเพิ่งกดออกเนาะอยากสอบถามอยากคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ
ใช
ก็ฝากเบอร์ไว้หน่อยเนาะ
่
0832222203 ค่ะ
ค่ะ
ก็เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนาะ
ใช่อย่างไรไอแชร์ก่อนเลยระหว่างนี้อ่ะ
ได้ค่ะ
ให้ดูก่อนนะคะว่าวันนี้เราอยู่กับ Captiva ทั้ง2คันนะคะ
ค่ะ
เป็นเครื่องเบนซินและดีเซลมีให้เลือกถึง2ตัวเลือกลูกค้า
ใช่แล้ว
ใครชอบเบนซินเลือกเบนซินใครชอบดีเซลเลือกดีเซลนะคะตัวนี้เป็นหน้าก่อน Minor Change นะคะแล้วก็หน้าหลัง Minor Change แล้วนะคะปีโฉม 12 และ 18 เอามาให้ชมกันวันนี้
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
นะคะ ในส่วนของด้านซ้ายมือกุ้งนะคะจะเป็นตัว Captiva ปี 2012 ดีเซลนะคะในส่วนของขวามือจะเป็น Chevrolet Captiva ปี 2018
ใช่
เบนซิน
เครื่องเบนซิน 2,400 นะคะ กับเครื่องดีเซล 2,000 นะคะ แน่นอนว่าเราลงโฆษณาปุ๊บนะคะ ลูกค้าสนใจกันเยอะมากๆนะคะ โทรติดต่อเข้ามาสอบถามกันค่อนข้างเยอะวันนี้ก็เลยมาไลฟ์สดให้ดู
ค่ะ
นะ ไลฟ์ไปแล้วหรือยังสองคันนี้มาอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะมาให้ลูกค้าได้ดูได้เปรียบเทียบกันระหว่างเครื่องดีเซลกับเบนซินนะคะ
ได้
ปี 12 แล้วก็ปี 18เริ่มของกุ้งก่อนเลยก็ได้กุ้ง
อ่ะให้ดูรถก่อนนะคะคันนี้เป็นสีขาวมุกนะต้องเรียกว่าขาวมุกเลยนะคะไม่ใช่ขาวแบบว่าคือมันเป็นขาวมุกที่แบบอมเหลืองนิดนึงใช่เป็นขาวดูแพงขาว
ค่ะ คนละสีกับตัวนี้เนาะ
standard นะคะตัวนี้
ค่ะ
Chevrolet Captiva เครื่อง 2,000 ซีซีนะคะตัวนี้เป็นตัว LTZ รุ่น LTZ 4 Wheel ด้วยวากอนลูกค้าขาฟิล์มรอบคันสภาพเดิมๆนะคะชุดแต่งนี่ด้านบนแต่งมาหมดแล้วนะคะตัวนี้ราคาแค่
ค่ะ เนาะมีแหลกเนาะ เท่าไหร่
359,000 บาทไอ
359,000 บาทรถปี
อ่ะ
12 สวยๆเดิมๆ
ใช
แบบนี้นะคะ
่ ได้เครื่องดีเซลนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็มี LED ด้านล่างนะแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะกระจังหน้าจะเป็นตัวแบบรังผึ้งเลยสวยงามมากนะคะถึงจะเป็นโฉมเก่าแต่ก็ยังสวยนะคะเป็นรถ 7ที่นั่งและที่สำคัญคือเป็นเกียร์ออโต้
ใช่ ค่ะ
ผ่อนสูงสุด 72 งวดนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 บาทเท่านั้นลูกค้าขาวโอโม่ฟิล์มมืดรอบคันนะคะด้านข้าง 80 ด้านหน้าก็ 80 ลูกค้า ประมาณ 80 นะคะฟิล์มมืดรอบคันลูกค้าส่วนตัวมากๆเพราะฉะนั้นขึ้นไปไม่ต้องกลัวร้อนเลยแดดก็คือเข้าไม่ถึงแน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวก็คืออยู่ตรงกระจกเรียบร้อยคันนี้แม็กประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน แม็กขอบ
เจอไหมเอ่ย
18นะคะแม็กขอบ18อ๋อไม่ใช่ แม็กขอบ 19 ยัง
19 <laughs> พี่ตะการสะกิดนิดนึงอ่ะ
แม็กขอบ 19นะคะโอเคจำผิดนะคะ
ปี 12 ไฟใหม่ มีไฟหน้าไฟใหม่ มีตัดหมอก มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ
เป็นตัวท็อปสุดเลย
ใช่
นะคะตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมากเบาะ3แถวนะคะแอร์3ตอนลูกค้าหาอยู่ไม่มีผิดหวังนะปี 12นะคะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไอแหลก
ค่ะ มันเป็นแหลก
แต่งมาครบหมดแล้ว
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะ มา
ตามมาดูด้านหลังนะคะด้านหลังก็ลูกค้าการันตีรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเดิมๆทั้งคันนะคะคันนี้สวยมาก
ค่ะ
กุญแจอ่ะเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนะคะ4 wheel ตัวท็อปสุดนะ นี่ด้านหลังก็คือกว้างขวางเบาะพับได้นะคะถ้าเราจะไปเที่ยวเยอะกว่านี้เราก็ดึงเบาะขึ้นมาได้เลย อุปกรณ์อะไรอยู่ใต้นี้หมดทุกอย่างคือครบลูกค้าดูสภาพรถนะเน้นสภาพเลยคันนี้ปี12อายไม่เหมือนรถปี12เลยนะคะรถสวยมาก
อ่า แน่นอน บอกเลยว่ารถที่เรารับเข้ามาทุกคันนะคะ จะต้องสภาพดีนะ ในส่วนของรถชนรถจมน้ำอย่างเงี้ยเราไม่เอามาแน่นอนนะคะ
ใช
บอกเลยการันตีสภาพลงในสัญญาให้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในดีกว่ากุ้งปะ
่ ใช่ค่ะ อ่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเครื่องดีเซลเทอร์โบแล้วนะคะเป็นตัวรุ่นใหม่ออโต้ขับโฟ นะคะลูกค้าจอถอยด้วย เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูเลย
ด่วนเลยครับ
ร้อนไม่ไหวใช่ไหม
<laughs>
อ่ะ
แล้วที่สำคัญกุ้งด้านหลังของเบาะด้านหลังเบาะคนขับเขามีจอด้วยนะ
ว้าว ใช่หลังเบาะก็มีจอ
ใช่
โหย้ำราคาอีกดีกว่าลูกค้า Captiva ตัวนี้ออกห้างล้านนะออกห้างมีล้านต้นนะคะแต่ตอนนี้ราคาปี 2013 นะย้ำว่าปี 2013 รุ่น LTZ
13 หรือ 12 คะ
12 ค่ะ
อ่ะ
รุ่น LTZ 4 Wheel ลูกค้าจำไว้เลยนะว่าตัวนี้คือตัวท็อปสุด
ค่ะ
LTZ 4 Wheel ตัวท็อปสุดออกห้างล้านต้นตอนนี้ราคานะคะเหลือเพียงแค่ 359,000 บาท
อืม
359,000 บาทได้ครบเลย นะใช้งานได้ปกติทุกอย่างเปิดแอร์แล้วเรียบร้อยนะคะไมล์เท่าไหร่คันนี้ไมล์145,295
นี่เราเปิดแอร์แล้วเนาะ
กิโลลูกค้า
ไม่140,000กับรถปี 12
ดูภายในเอาดีกว่าไม่อยากพูดเย่อะเพราะว่าในกล้องเห็นสภาพชัดๆอยู่แล้วนะ
ใช
ตัวที่เปิดไฟอะไรอยู่ครบหมดโอ้โหรถสวยมาก
เรียกว่าด้านหน้าของเขาก็แต่งมาสวยเลยนะกุ้งเนาะแล้วก็มีช่องเก็บข่องอยู่ด้านบนด้วยนะคะ
ใช
แต่งมาเป็นลายเนาะให้มันตัดกันให้มันดูมีความไม่เรียบหรูไม่เรียบจนเกินไปเนาะให้เหมือนมีลูกเล่น
ใช่ ไฟหน้ามีตัดแสงด้วยนะคะไม่ใช่กระจกหน้ากระจกมองหลังมีตัดแสงด้วยทุกอย่างคือครบ
จ้ะ
ใครพร้อมเป็นเจ้าของคันนี้นะคะโปรโมชั่นยังเหมือนเดิม
ใช่จ้ะ
จอง 1,300 บาทนะคะจัดไฟแนนซ์มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่เซ็นไฟแนนซ์ถึงที่แอร์แบ็กรอบคันเลยคันนี้อ่ะแต่ที่สำคัญนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ไม่ได้นะแจ้งเลยนะคะว่า ด้วยแบรนด์ของเขานะคะ ก็คือแบรนด์เชฟนะคะ แล้วเป็นแบรนด์
ค่ะ
เป็นตัวรุ่น Captiva มันฟรีดาวน์ไม่ได้
ในส่วนของเชฟเนาะก็ให้ตั้งงบให้เตรียมงบดาวไว้ให้หน่อยละกันเนาะสำหรับวันนี้แต่ว่าเข้ามาคุยเงื่อนไขกันดีกว่าว่าจัดได้มากน้อยแค่ไหนเพราะสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้า
ดาวขั้นต่ำ ใช่ ใช่ ถูกต้อง
นะคะเครดิตดีก็จัดได้เยอะเครดิตไม่ดีหรือว่าไม่มีเครดิตก็ปรับลงมาตามลำดับเนาะมาดูในส่วนของด้านหลังดีกว่าค่ะพี่ตากล้องมันจะมีจออยู่ด้านหลังด้วยนะคะ มีจออยู่ด้านหลังแต่ก็เล่นไม่เป็นนะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะให้แบบคนนั่งด้านหลังเนาะก็มี option นะไม่ได้แบบมาล้นๆรถปี 12 มีจอด้านหลังเนาะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็กว้างมากเลยนะแล้วมัน จะมีเบาะด้านท้ายด้วยนะคะรถ7ที่นั่งก็จะมีขึ้นไปแต่ไม่ได้เอาให้ดูเนาะ นี่หารถครอบครัวนะคะใช้หารถแบบไปเที่ยวช่วงสงกรานต์นะคะหารถประมาณนี้ราคาประมาณนี้นะคะอาจจะไม่ต้องเป็น Fortuner หรือ Mu X ก็ได้นะคะเป็น เชฟ นะได้ราคาประหยัดเหมือนกันนะคะลองดูเนาะใครที่หารถ
เลข 3 SUV ได้เลข3นะ
SUV เลข 3 จริงๆแหละกุ้งแล้วสภาพก็สวยขนาดนี้นี่ขนาดเรายังไม่ได้คลีนทำความสะอาดนะเดี๋ยว
ใช
ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันสำหรับปี
่
12 เดี๋ยวเราพาไปดู
อีกคันหนึ่ง
ด้านใน เดี๋ยวเราพาไปดูอีกคันหนึ่งพูดผิดไปค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นโฉม Minor Change แล้ว
ใช่เป็น minor change แล้วนะคะ Captiva ปี 18 นะคะตัว LSX นะคะ LSX โอเคนะคันนี้รถปี 18 ไมล์อยู่ประมาณ 30,000 กิโลเท่านั้น
โอ้โห
ไมล์อยู่ประมาณ 30,000 กิโลขอดาวสักเล็กน้อยเนาะขอดาวหน่อยแล้วก็ส่งอยู่ประมาณ
ไม่น้อยมาก
7-8 พันโทษทีส่งอยู่ประมาณ 8-9 พันโดยประมาณนะคะ
ค่ะ
8-9 พันโดยประมาณอันนี้ก็เรียกว่าคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะแล้วรถเชฟของเราก็จัดได้สูงสุดถึง 72 งวดเลยนะด้านหน้าของเขาก็เป็น minor change และมันจะเป็นสีขาวขาวเลยเนาะ
ใช่
เป็นสีขาวเลยไม่ใช่ขาวมุกนะคะด้านหน้ากระจังหน้าของเขาตรงนี้ก็จะเป็นเล่นโครเมียมตัดกับดำด้านมานะคะสองฝั่งเลยมันก็จะโฉมมันก็จะต่างกับตัวเก่า
ถูก
นะแต่ว่าเรียกว่าออกแบบดีไซน์มาได้สวยเลยนะคะไฟใหม่ทุกอย่าง
อืม
ก็คือรถสวยแล้วอ่ะกุ้งด้านหน้าของเขาเป็นเรียกว่ายังไงอ่ะ
อันนี้ติดฟิล์มประมาณ60
น่าจะพอๆกันแหละ
ใช่ อันนี้80อันนี้ 60
อ๋อเหรอ อ่ะมาดูในส่วนของอันนี้ก็แม็กขอบ
19เท่ากัน
19 เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวดู
19
อันนี้ขอบ 18 นะคะแม็กขอบ 18 ต่างจากคันนู้นนะคะคันนู้นขอบ 19 มาเรื่อยๆเลยนะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะตัวจับนะคะจะเป็นสีเดียวกันกับสีตัวรถเลยนะคะขอบยางทุกอย่างนะคะเรียกว่าสมบูรณ์เกือบ
ใช่ตัวท็อป
100% เลยนะแล้วนี่มีโครเมียมมาด้วยนะคะก็เล่นโครเมียมมาเยอะเลย นะจ๊ะมาเรื่อยๆเลยครับ ด้านหลังนะคะโลโก้อยู่ครบทุกจุดแน่นอนว่าไม่มีอุบัติเหตุชนท้ายอะไรมาแน่นอนไม่งั้นจะไม่อยู่ครบตามเดิมแบบนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ด้านล่างนะ อ่ะดูเปิดดูด้านในตัวเชฟเขาจะนิดนึงนะไอ้ฝาท้ายมันจะหนักๆนิดนึง
อืม
อ่ะ
หนักจริง
ใช่ นะคะเรียกว่าใหม่เอี่ยมเลยอุ้ยไอลืมย้ำลืมแจ้งในส่วนของราคา
ดูแลดีมาก
Chevrolet Captiva นะคะเครื่อง 2004 ปี 2018 เครื่องเบนซินตัว LSX นะคะราคาอยู่ที่ 479,000 บาทรถปี 18 นะคะ 479,000 บาท SUV ราคาแบบไม่แตะ 500,000 เลยอะกุ้งรถปีใหม่นะคะรถ
อืม
7 ที่นั่งได้ไปใช้งานนี่คุ้มเลยนะสำหรับคันนี้นะคะแล้วก็ไมล์อยู่ประมาณ 30,000 กิโล
ก็คือเจ้าของดูแลดีมากนะคะติดพรมรอบคันเลย
ใช่ค่ะ
เป็นพรมแบบว่าที่เขาซื้อสั่งแยกก็คือติดรอบคันเลย
ใช่อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านในดีกว่าค่ะปะ
รถสวยอ่ะ
ไมล์น้อยประมาณ 30,000 กิโล โอ้โห
เบาะหนังไม่โอ้โหรถสวยติดพรมรอบคันเลย
รถสวยไมล์น้อยไมล์ประมาณ 30,000 กิโลตัวนี้ Captiva ปี 18 นะคะเป็นตัว LSX นะเป็นตัว Minor Change แล้วนะคะบอกเลยว่าสวยมากๆจดทะเบียนปี 18 ด้วยนะคะสวยกว่าตัวเก่าแน่นอนนะแล้วก็ต่างจากตัวเก่าหลายจุดเลย ในส่วนของด้านหน้านี่ก็แต่งมานะคะไม่ได้ดูเรียบๆนะสวยเลยนะคะสวยหรูดูแพงนะ
ผ่อนเท่าไหร่คะคันนี้
คันนี้เริ่มต้นสบายๆ 8,000 ถึง 9,000 บาทประมาณนี้ 72 งวดนะคะ
และแจ้งเลยว่าถ้าเกิดเครดิตดีสามารถ ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วย 2.79 นะคะลูกค้า
ใช่ ดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่ไอแจ้ง อย่างที่กุ้งแจ้งไว้อะไรว่ารถเชฟของเราถ้าเป็นรถ SUV เนาะคันนี้ของเรามันฟรีดาวน์ไม่ได้เลย ตั้งงบไว้ให้เราสักนิดนึง แต่ว่าจะใช้งบเยอะงบน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะคะ ถ้าสนใจโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยเนาะเดี๋ยวเราเช็คในส่วนของยอดจัดไฟแนนซ์อะไรให้ตามเครดิตลูกค้าเลยเนาะ ไปได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ก็คือเรียกว่าสภาพใหม่เอี่ยมนะไมล์30,000 โลไม่ต้องพูดเยอะ 30,400 โล 30,400 โลนะคะเบาะยังไม่ช้ำเลยนะคะ แล้วนี่ก็คือสภาพแบบที่เรายังไม่ได้ทำคลีนเก็บงาน ก่อนออกนะคะ มีขัดสีเคลือบสีเคลือบแก้วนะคะ เช็คช่วงล่างให้แน่นอน ได้ไปรถต้องพร้อมใช้งานยาวๆ ภาษีก็ยังไม่ขาดด้วยนะ ภายในด้านบนนะคะ ยังไม่มีช้ำเลยนะคะ
โหเรียบเกิน
ยังไม่มีรอยอะไรเลย อะไรนะ
รถเหมือนไม่เคยทำอะไรมาเลย
ใช่ก็ถึงได้บอกไงว่าไมล์30,000 โลรถปี 18 รถสวยขนาดนี้นะคะ
ซื้อมาจอด
หาอยู่ ไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะไปดูด้านหลังหน่อยไปกุ้ง
ลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าเลือกซื้อรถเนี่ยเลือกได้นะถ้าเลือกให้ดีต้องเลือกที่ Kitsadagoodcar เท่านั้นเลย
แน่นอนเพราะว่า
คัดรถยากมากกว่าจะซื้อเข้าแต่ละคันนี่เราโหทีมงานเป็น10คนนะคะลูกค้า
ค่ะ
ฝ่ายซื้อรถเราเยอะมากเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยก่อนซื้อรถเนี่ยซื้อรถเข้าโชว์รูมนะคะเรามีการตรวจสอบเช็คสภาพนะคะ
ใช
แล้วก็เรายังมีไอ้นี่ด้วยของธนาชาติของ
่
TTB นะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
Certify เนาะ
มี certify คุ้มครองนะคะตัวรถว่าผ่านการตรวจสอบแล้วนะคะว่ารถคันนี้สวยจริงไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำจริงนะคะเรามี certify ครบ
เป็นตัวการันตี ค่ะ ใช่ เรียกว่าตรวจมาเป็น100 กว่าจุดอะกุ้งต้องผ่านใช่ค่ะ
อย่างนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าเลือกรถลูกค้าเลือกเองได้เลยว่าอยากได้รถสภาพแบบไหนนะคะออกเต็นท์ใหญ่ๆนะลูกค้าแน่นอนว่าได้ warranty นะคะเพราะว่าเต็นท์ใหญ่ๆเขาไม่ทำเสื่อมเสียแน่นอนลูกค้าเลือกรถเนี่ยเลือกให้แบบเอาที่เราสบายใจออกไปแล้วไม่ต้องไปซ่อมจุกจิก
ใช่ ค่ะ
ผ่อนเท่าไหร่นะอีกทีหนึ่ง
คันนี้นะคะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บวกลบนะคะไม่เกินนี้แน่นอนนะก็เข้ามาคุยเงื่อนไขเข้ามาคุยรายละเอียดกันเรียกได้ว่าโปรโมชั่นคันนี้นะคะก็จองเพียง 1,300 บาทเท่านั้นกุ้ง
เหมือนกันอุ้ยถูก
นะคะ จองมาสอบถามเรื่องไฟแนนซ์นะคะไม่สะดวกมานะคะมีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ส่งรถให้ถึงที่นะคะ ก็เรียกว่า สะดวกสบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะหรือว่าอยากดูรถนะคะอยากดูรถอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะคุยรายละเอียดกันโทรมาปุ๊บอยากให้เอารถไปให้ดูหน่อยยินดีมากๆเลย
ไม่มีที่ไหนใจถึงเท่า Kitsadagoodcar นะคะเรื่องเอารถไปให้ดูจอง500จอง1,000เดียวเอารถไปให้ดูมาแล้วนะคะ
บอกเลย ไป ไปถึงที่นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังทุกระดับประทับใจ
ค่ะ
ไป
ไป
เราไปสรุปกันด้านหน้าดีกว่าไป ย้ำอีกทีนะคะคันนี้ Chevrolet Captiva นะคะเครื่อง 2004 ปี 2018 นะคะราคาอยู่ที่ 479,000 บาท 479,000 บาทไมล์
ค่ะ
กับไมล์ 30,000 กิโลเท่านั้นนะผ่อนสบายๆ
อืม
7-8,000 โดยประมาณจ้ะ
ค่ะ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะคะ ตัวนี้ Chevy Captiva นะคะ เครื่อง 2,000 ซีซีนะคะ รุ่น
ค่ะ
LTZ 4 Wheel ตัวท็อปสุดนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัววากอนเรียบร้อยนะคะ ในราคาแค่ 359,000 บาท
ใช
ได้ตัวท็อปสุดนะคะ
่
ติดฟิล์ม 80 รอบคันลูกค้า แม็กขอบ 19 สวยที่สุดไมล์ 140,000 ลูกค้า ไม่ควรพลาดเลย
เรียกว่าไม่ควรพลาดเลยแล้วเรามาไลฟ์แบบนี้ให้ดูทั้งในส่วนของดีเซลแล้วก็เบนซินมาให้เลือกกันนะลองเลือกลองตัดสินใจดูนะคะถ้าอยากได้เป็นดีเซลเราก็มีให้เลือกมีเบนซินเราก็มีให้เลือกนะคะลองดูว่าอยากได้แบบไหนอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักกันเข้ามาหรือโทรมาที่เบอร์
นะคะ สภาพ ใช่
22203 ได้เลยค่ะ
ค่ะก่อนจากลากันไปนะคะ เช่นเคยนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อนิดนึง
อ่ะ
Facebook Instagram TikTok Twitter นะคะ YouTube หรือว่า
ค่ะ
www.durotmue2.com นะคะ ฝากเข้าไปกดติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย เราจะได้มาไลฟ์สดให้ดูบ่อยๆอย่างนี้นะคะ
ใช่
เราจะไลฟ์สดทุก 10 โมงครึ่งบ่าย2โมงครึ่งแล้วก็5โมงครึ่งลูกค้าเราติดตามกันได้เลย วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย